วันนี้ จะมาพูดกันถึงเรื่องเกี่ยวกับอิทธิพลของพระราหู ในปี 2563 ดาวราหูจะมีการโยกย้ายราศี จากราศีเมถุนไปสู่ราศีพฤษภ ในวันที่ 10 กันยายน 2563 เวลาประมาณ 2:51 น. เดี๋ยวเรามานั่งดูว่าแต่ละราศีใน 12 ราศี จะได้รับอิทธิพลจากดาวราหูในการโยกย้ายราศีเข้าสู่ราศีพฤษภกันอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับราศีสิงห์เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าราหูมาสถิตในตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งกัมมะนะครับ ตำแหน่งกัมมะเนี่ยถือว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญ ตำแหน่งหนึ่งเลยนะครับในดวงชะตาเพราะว่าเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นตำแหน่ง ของการดำเนินชีวิตหรือว่าการดำรงชีวิตนะครับ ราหูมาสถิตตรงนี้เนี่ย มักจะส่งผลทั้งดีแล้วก็เสีย อยู่ที่ว่าพื้นฐานดวงเดิมของแต่ละคนเนี่ย มีดาวดีหรือไม่ดีกับราหูตรงนี้เนี่ยรับอยู่หรือเปล่า หรือว่าโยกเกณฑ์สัมพันธ์เดิมของดวงดาวเนี่ยในพื้นดวงเกิด ให้ผลดีหรือผลเสียหรือว่า เป็นมิตรหรือว่าเป็นศัตรูกับราหูณตำแหน่งนี้นะครับถ้าเกิดว่าสัมพันธ์ดีกับดวงเดิมนะครับนั่นก็คือราหูที่ย้ายมาในราศีพฤษภเนี่ยถ้าเกิดสัมพันธ์ดีกับดวงเดิมเนี่ย ก็จะสามารถส่งผลสำเร็จแล้วก็ความรุ่งเรืองให้กับชีวิตเป็นอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับ ชื่อเสียงเกียรติยศหน้าที่การงานนะครับจะส่งผลให้เกิดความเจริญก้าวหน้าเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งมีชื่อเสียง แล้วก็มีทรัพย์สินเงินทองมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าหากว่าในพื้นดวงเดิมของท่านเนี่ย เป็นคู่ศัตรูกับราหูที่กำลังจะเข้ามาในราศีพฤษภเนี่ย ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า จะบันดาลความวิบัติต่างๆให้กับดวงชะตาของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุนะครับบางท่านเนี่ยอาจจะร้ายแรงจนถึง ความตายก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็จะเป็นความตายในลักษณะแบบปัจจุบันทันด่วนแบบไม่ได้ตั้งตัวมาก่อนนะครับ แล้วก็คดีความหรือว่าการฟ้องร้องเนี่ยในคดีความที่รุนแรงก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ ในช่วงเวลานี้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเลยเนี่ยถ้าราหูอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับที่ราศีพฤษภของชาวราศีสิงห์เนี่ยแล้วก็โยกเกณฑ์ในดวงเดิมหรือว่าดวงเกิดของท่านเนี่ย ขัดแย้งกับราหูตรงนี้นะครับหรือว่าเป็นคู่ศัตรูกับราหูตัวนี้เนี่ย ก็มักจะทำให้ท่านเนี่ย มีความคิดที่หลงผิดนะครับ แล้วก็สามารถทำให้ท่านเนี่ย เกิดการกระทำผิดกฎหมายต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ฉ้อโกงนะครับ จะฉ้อโกงใครก็แล้วแต่บุคคลใกล้ตัว หรือบุคคลที่รู้จักหรือว่าอาชีพการงาน โอกาสที่จะทำให้ท่านหลงผิด ไปฉ้อโกงเงินนะครับ ไปปล้นชิงวิ่งราวปล้นทรัพย์ หรือว่า โกงเงินใครก็แล้วแต่เนี่ย มีโอกาสที่จะทำให้ท่านเนี่ยหลงผิดแล้วก็กระทำการผิดกฎหมายต่างๆเหล่านี้ได้นะครับในช่วงเวลานี้ ดังนั้นเนี่ยก็ ขอเตือนให้ระมัดระวังสักนิดนึงนะครับใน ความคิดความอ่านที่จะกระทำนะครับ